เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าเป็นลอยแก้ว เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเขาจะ ใสเป็นแก้ว เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ มะกรูดของบ้านนอกคอกนายังไม่หมดนะคะ ยังมีเยอะอยู่เลยค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำเป็นน้ำยาล้างจานไปแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมาทำเป็นของรับประทานกันบ้างนะคะ โดยที่เราจะทำเป็นเมนูที่ชื่อว่ามะกรูดลอยแก้วนะคะ วิธีการค่ะ เราก็ทำการคัดเลือกนะคะ มะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ผลที่ลักษณะไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ โดยที่มีจุกแบบนี้ด้วยเนี่ยค่ะ จะแสดงถึงว่าเขามีเนื้อผลข้างในเยอะ เราก็จะนำมาทำการปาดตรงส่วนที่เป็นจุกของเขาเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ปอกเปลือกนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ลอกออกมานะคะ จนเหลือแต่ผิวขาวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งผลเนี่ยนะคะ อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการคั้นน้ำเขาออกค่ะ เนี่ยนะคะคือมะกรูดนะคะที่เราทำการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ บีบเอาน้ำออกเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการล้างน้ำแล้วก็แช่เกลือทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ พอเช้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะนำมาบีบ นะคะ ขยำ บีบ แล้วก็ทำการล้างน้ำ เนี่ยนะคะ มะกรูดนะคะที่เราล้างน้ำเกลือออกแล้วนะคะ เราจะนำมาลวกในน้ำร้อนนะคะ เพื่อขจัดความขมนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำร้อนเราต้มไว้แล้วนะคะ ลวกเฉยๆนะคะ ถือเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปด้วยอีกทางนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักมาเพื่อให้รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ ทำการต้มนะคะ น้ำ กับน้ำเอ่อน้ำตาลทรายกับน้ำนะคะ เราจะเคี่ยวเขานะคะ รอให้เขาเป็นยางมะตูมก่อนนะคะ ก็มีใบเตยด้วยนะคะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ โดยที่เราจะใส่ในตอนช่วงที่เราทำการ ต้มน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะ เราเคี่ยวนะคะ น้ำเชื่อมให้มันเป็นยางๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะช้อนตักเอาใบเตยออกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมะกรูดที่เราเตรียมรอไว้อะค่ะ ใส่ลงไป ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็น เนี่ยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปจนกว่าจะให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปในผิวของมะกรูดนะคะ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนกว่าเขาจะขึ้นใสเป็นเงานะคะ เพื่อให้มีสีสันนะคะ เราก็จะหยดน้ำใบเตยนะคะ ที่ออกสีเขียวๆจะได้เป็นสีของมะกรูดนะคะ ลงไปเพื่อความสวยงามค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ของสูตรบ้านนอกคอกนาอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเหยาะดอกเกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะตัดความหวาน ของเขาให้มีรสปลาแรมปลาแรมของเกลือ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อช่วยทำให้น้ำเชื่อมของเราใสแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะนาวนะคะ เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าเป็นลอยแก้ว เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเขาจะ ใสเป็นแก้ว เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ